คือโลกนี้ มีแต่ความว่างเปล่าในจิตของเฮา เข้าใจคำว่าสูญญจิตโตอยู่บ่ ให้นึกตึกตองอยู่เสมอว่าโลกนี้เป็นของว่างเปล่า บ่เป็นของที่สิ่ง บ่เป็นสิ่งที่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ จึงเรียกว่าสุญญจิตโต การทาน ก็ขอให้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นทั้งคนสัตว์ โลกเปรตผีจิตวิญญาณต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์ ทั้งมนุษย์สัตว์และอมนุษย์ทั้งหลายอย่าทำเพื่อประโยชน์ตน อย่าทำเพื่อมีความหวังและความปรารถนาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง เรียกว่าทานด้วยความ ตัดสละขาด บ่มีความปรารถนาในทานนั้นอีกเรียกว่าทานเพื่อให้เป็นของว่างเปล่าสุญญจิตโต อย่าให้มันมี ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในจิตเฮา ให้รู้เท่าทันความ กังวลความเร่าร้อน ตัณหาและอุปทานของตนถ้าดับความคิด ในความอยากได้บ่ปรุงแต่งไปมันก็บ่เกิดได้ นั่นแหละคือว่าการทาน ศีลคือการรักษาผู้อื่น ศีลนี่ เฮารักษาผู้อื่นเฮาบ่ฆ่าสัตว์เฮาบ่ฆ่าคน นั่นแหละ ศีลคือการรักษาผู้อื่นนั่นแหละ แล้วก็เมื่อ การรักษาผู้อื่นแล้วก็นำมาซึ่งการรักษาตนนั่นเอง เฮาบ่ฆ่าผู้อื่นแล้วเฮาก็บ่ฆ่าเจ้าของพร้อม เข้าใจบ่ล่ะ จึงบอกว่าศีลนี่ เพื่อรักษาผู้อื่น ถ้าเฮารักษาผู้อื่นได้แล้วความไม่เร่าร้อนความไม่กังวล ก็บ่มีเกิดกับเฮาถ้าสมมุติว่าเฮาไปฆ่าสัตว์ ถึงแม้นว่าสิเป็นสัตว์ หมูหมากาไก่ผู้อื่นก็สร้างเฮาก็ได้เร่าร้อนย้านเขารู้ย้านเขาจับได้ก็ย่อมมีความกังวลเป็นธรรมดา ฆ่าคนนี่ก็หังบ่ต้องห่วงแล้ว เออ หังเร่าร้อนหังกังวลลุ่มร้อนหนีหัวสุกหัวซุนอยู่เพราะสำนั้น นี่คือฆ่าสัตว์ฆ่าคนฆ่าหยังก็แล้วแต่ เออฆ่าสัตว์แม่นบ่มีเจ้าของจังซี่ มันก็ติดอยู่ในใจเฮานั่นแหละถ้าเฮาบ่ไปฆ่าไผเฮาบ่ไปลักของไผเฮาบ่เฮ็ดประพฤติผิด ในกามกับไผ เฮาบ่ ไปโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินหรือบ่ไปกินเหล้าเมายาหรือสนับสนุนให้บุคคลผู้อื่นกินเหล้าเมายา เนี่ยก็คือการรักษาผู้อื่นทั้งนั้นแหละ แม้แต่ตัวเองก็บ่กินคือกัน จึงว่าการรักษา คือรักษาผู้อื่นนะ ความดับความเย็นความไม่กังวลความไม่ร้อนก็มีอยู่ในจิตเท่านั้นเอง ศีล เนคขมะการอบรมจิต หรือบวชใจ คำว่าเนคขมะว่าการอบรมจิต เนคขมะนี่อบรมจิตของเจ้าของให้รู้ว่าอันใดผิดอันใดถูกอันใดยึดอันใดปล่อยสมควรยึดสมควรปล่อย เรียกว่าเนคขมะ ทำให้เกิดขึ้น เกิดหยังล่ะเกิดพุทธะรู้ คำว่าพุทธะ เข้ามากำกับจิตแล้วสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้เป็นสัมมาสิ่งนี้เป็นมิจฉา นะแล้วก็ทำตามสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง อัตถังคิกมะโคมะโกเสยะถีทังเห็นบ่ เออมรรคมีองค์แปดนั่น เป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ อัตถังคิกมะโก เสยะถีทังนะดับหยังดับกามตัณหา เออคือดับความอยากความใคร่ในกามดับภพบัดนี้ภวะตัณหาเออ <coughs> ภพเป็นไปต่างๆในกามภพรูปภพและอรูปภพวิภวะตัณหา <coughs> ในความ ไม่พอใจในสิ่งที่มีนั่นเองคำว่าวิภวะดับเบิดเลย ว่าพยายามทำ เนคขมะก็เกิดขึ้นได้แท้ที่จริงแหละคือว่าเหตุให้มันเป็นสุญญจิตโตทั้งหมดเลยให้มันสูญหาดขาด หายขาดออกจากจิตจากใจของเฮา ปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขาร รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วดับเบิดบ่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอน นี่คือการการทำปัญญาให้รู้แจ้งรู้แจ้งอย่างรู้แจ้งในสุญญจิตโตคือเก่านั่นแหละ อย่าให้มันเกิดในจิตให้มันดับให้มันขาดให้มันสูญหายออกจากจิต ในความคิดปรุงแต่งแสวงหาต่างๆคือกัน ค่ะวิริยะคือความเพียรเพียรพยายามบัดนี้อย่าให้อกุศลเกิดขึ้นในจิต เออถ้ากุศลเกิดขึ้นในจิต เพียรรักษาเอาไว้ให้เจริญยิ่งยิ่งเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เดี๋ยวที่สุดท้ายมาเฮาก็ฮู้ เออเมื่อมันเจริญถึงขีดสุดมันก็รู้ คำว่ารู้นี่คือรอบรู้ในกองสังขารอีก ขันติคือความอดทนเออเป็นตบะอย่างยิ่งเป็นเครื่องข่มกิเลสก็ข่มหยังก็ข่มจิตเจ้าของคือเก่านั่นแหละกิเลสเกิดขึ้นที่ใจ สัจจะบัดนี้คือความจริงเว้าหยังก็จริงกล่าวหยังก็จริงคิดหยังก็จริง มีแต่จริงกับจริงมันก็ได้พบของจริงเท่านั้นเอง จริงเรื่องใดอยากให้รู้เรื่องจริงเรื่องใดอยากให้รู้เรื่องจริงของโลก โลกนี้เกิดดับคนนี้เกิดดับร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นของเกิดของดับนะ ไม่สมควรไม่สมควรที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเห็นบ่ ที่ว่ารูปังอนัตตานะ รูปนี่เป็นอนัตตาใช่ไหม รูปังอนัตตา รูปัญจะภิกขเวอัตตา รูปนี่เป็น รูปนี่เป็นอนัตตาใช่ไหมไหมรูปนี่เป็นของว่างเปล่าใช่ไหมนั่นแหละอนัตตาก็ดี อ่าใช่พระเจ้าข้า รูปังภิกขเวอัตตา รูปนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้ากับอนิจจังพันเตที่พวกเข้าสวดๆกันอยู่เห็นบ่ไม่เที่ยง เนตังมามะเนโสหมัสมิ เนโสเมอัตตาติแบบนี้ สมควรหรือไม่ที่เราจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนโหตัง โนเหตังพันเต ไม่สมควรเจ้าข้านั่นแหละ ให้รู้อันนี้ ในด้านของปัญญาก็ดีรู้ว่ารูปนี้ไม่เที่ยง รูปนี้เป็นอนัตตาเนี่ยก็ไปสู่ความเป็นสุญญตาอยู่คือเก่าอยู่ สูญหายไปเบิดอย่าให้เกิดขึ้นจากจิต แต่ว่าในสัจจะทั้งหลายก็ให้รู้สัจจะความเป็นจริง ความจริงของตนความจริงของทุกข์ที่มีในตนสมควรละ ความจริงสาเหตุ ของทุกข์ที่เรากำลังคิดก่อขึ้นด้วยความคิดนะซะก่อน ให้ดับความคิดแหละเนี่ย ดับได้จริงหรือว่าจริงมันโกหกตัวเองบ่ได้ดอกเป็นแต่ว่าบ่รู้จักหยังเลย เออ ความรู้สึกนี่มันอาจสามารถโกหกตัวเองได้เด้อ คำว่าดับคำว่าขาดคำว่าสูญออก จากจิตของเฮาจริงๆมันไม่มีความรู้สึก บ่มีความรู้สึกว่าสิปรุงแต่งแสวงหาสิ่งใดอีกบ่มีความรู้สึกว่าอะไรบ่มีความรู้สึกหึงหวงแหน หยังก็แล้วแต่เนี่ยให้รู้ความจริงแบบนี้เพราะว่าสัจจะเป็นปรมัตถสัจจะ เออ คือความขาดสูญออกจากความยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งว่าในจิตนี่ก็ไม่มีว่าล่ะสัจจะ อธิษฐานเด้ ตั้งจิตมุ่งมั่นสู่จุดหมายจุดหมายใดก็คือจุดหมายการ ดับความอยากของเจ้าของนั่นแหละ เพื่ออธิษฐานบารมี เฮาอธิษฐานอย่างขอบุญทุกทุกอย่างทั้งเบิดนี่เป็นปัจจัยเพื่อพระนิพพาน เนี่ยก็ตั้งใจมุ่งมั่น ดับความคิดของของเจ้าของเองมันก็เป็นนิพพิทะนี่ดับชั่วขณะดับชั่วคราวซะก่อนบัดนิพพานนั่นว่าดับตลอดไป นั่นแหละจึงเป็นสั้น <coughs> จนถึงเมตตา อันนี้เมตตา การรักผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่นเห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน ถ้าเฮาเป็นลักษณะนี้ในความรู้สึกนึกคิดของเฮาเบิดทุกอย่างแล้วเฮาสิกล้าไปทำลายทำลายไผ คำว่าศีลนี่ข้อเดียวนี่จบเบิดเลย ศีลก็อยู่ในนี่เมตตาก็อยู่ในนี่เมตตาผู้อื่นก็อยู่ในนี่เมตตาตนก็อยู่ในนี่ อ่าอยู่ในความรู้สึกที่เข้าใจ ในความรู้สึกนึกคิดที่ว่า เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตนเฮาสิกล้าทำลายบุคคลผู้อื่นอยู่บ่ นั่น นั่นแหละคำว่าอริยะก็เลยแปลว่าผู้ไม่มีศัตรูอีกแล้ว เป็นนั่นสั่นเมตตา จนถึงที่สุดก็คืออุเบกขานะมันก็ไปลงในสุญญตาคือเก่าอุเบกขาก็เลย มีจิตเป็นกลางวางเฉยจากโลกธรรมทั้งแปดอีก เออสุขก็รู้เท่าทันว่าแค่ เป็นปกติแค่นั้นเอง ไม่เจ็บไม่ป่วย โดยกายก็ดี ทุกข์ก็คือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบ ให้เจ็บให้ปวดให้ป่วยก็รู้แต่ว่าเฮาบ่ บ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยเป็นน้ำมันเพราะว่าเฮารู้เท่าทันคำว่าสุขและทุกข์อยู่ระหว่างท่ามกลางแค่ว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงมีถ้ามีหยังถ้าเฮามีคำว่าโอ้ยเป็นสุขเด้กูอยากได้จังซี่ตลอดเด้ให้มันอยู่ให้มันคงที่อยู่ตลอดไปมันบ่คงที่มันรู้แล้วแค่สิ่งนี้ หาเข้าเข้าไปยึดด้วยความเป็นปกติ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยจังซี่ <coughs> ความทุกข์มันสิมาจากไสถ้าเฮาบ่ยึดล่ะ แต่จังว่ามีลาภก็เสื่อมลาภเนี่ยก็เป็นของธรรมดาบ่เข้าไปสุดตรงทั้งสองส่วนอยู่แล้ว อยู่ระหว่างกลางที่เรียกว่าอุเบกขา ฝ่าโลกธรรมแปดให้ได้สรรเสริญกับนินทาก็มีของคู่กันอยู่แล้ว เนี่ยเฮาบ่เอาทั้งบุคคลที่สรรเสริญมายกมาย่อเฮามายกย่องเฮา เออโอ้เจ้าดีเนาะเจ้าเก่งเนาะเจ้าฉลาดเนาะเออเจ้าวิเศษเจ้านั่นนี่นี่เสยจักว่า บ่ปรุงแต่งเลยเข้าใจว่าคำว่าเสยนี่คือบ่ปรุงแต่งเลย เขาสิเว้าแนวใดก็ซื่อๆอยู่บ่นำเข้ามาคิด ถ้านำเข้ามาคิดเด้ ย่องเจ้าของขึ้นอีกแล้วบาดเป็นจังซั่นเออ ถ้าเฮานำคำว่ายกย่องสรรเสริญขึ้นมาปุ๊บ นินทาบ่หาแต่อยากได้มันก็มาของมันเองก็แต่คนมักย่องแล้วถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งมานินทานี่ครับ ก็เป็นอาว่ามีอารมณ์ขึ้นมาทันทีนั่น นั่น บอกว่าคำว่าอุเบกขา อยู่ในท่ามกลางระหว่างโลกธรรมแปดให้ได้ แต่อยู่ระหว่างกลางโลกธรรมแปดแล้วมันสิปรุงแต่งไปทางใด อุเบกขาเบิดทุกอย่างนั่นแหละ บ่ได้บ่ได้แค่ว่าโลกธรรมแปด เบิดทุกอย่างที่เกิดที่ดับ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทบ กระทบพึบดับพึบกระทบพึบดับพึบตาหูจมูกลิ้นกายดับที่ใจนี่เอง ตาไปเห็นผู้นั้นสัมผัสผู้นั้นปึ๊บถ้าเฮาบ่ปรุงบ่แต่งน่ะมันสิมีอารมณ์มาจากไส ทั้งความรักและความเกลียดนั่นนะบ่มี เห็นสัตว์ก็สร้างไม่มีความรักและความเกลียดคือกัน เออเห็นหยังก็แล้วแต่ หูได้ยินเสียงนั่นแหละโลกธรรมแปดนั่นแหละ มีหยังก็สรรเสริญกับนินทา แต่เฮาบ่ไปปรุงแต่งเนี่ยมันก็จบแล้ว ดับหม่องใดพวกเจ้าว่าดับความคิด ดับความคิด นิพพิทะดับความคิด ดับตัวนี้ อย่าให้มันปรุงแต่งไปถ้ามันปรุงแต่งไป ย่อมเคลื่อนเข้าสู่อารมณ์เมื่อย่อมเคลื่อนเข้าสู่อารมณ์แล้วภพได้เกิดขึ้นแล้วทันทีเลย ภพนี้เกิดขึ้นเป็นไปตามอารมณ์แห่งความโลภความโกรธความหลง อารมณ์นั่นแหละตัวนี้เป็นเครื่องยืนยันคือว่าความรู้สึกที่ทุกคนก็มีอยู่แล้ว เฮาสิมีความรู้สึกอยู่แล้ว วันนี้พอใจเอ้ยพอใจผู้ใดก็ฮู้จักหน้าคำว่าพอใจนั่นน่ะ เออบ่พอใจผู้ใดก็ฮู้จักหน้าในความสูนความโมโหความโกรธความเกลียด ในอารมณ์ตัวนี้ เออไปคิดพ้อหน้ามันลองเบิ่งแม่อันอีเป็นตาซังบักเป็นตาซังอัน เออเกิดอารมณ์โลดแล้ว เกิดเป็นภาพเกิดเป็นอารมณ์แม่นบ่ หรือว่าคิดพ้อหน้าคนบ่มีภาพบ่ เป็นไปได้เยอะบ่ เออมันก็ต้อง จำได้แต่ตัวหน้าคนผู้นั้นผู้นี้ผู้เฮาเป็นตาซังเนาะ ผู้เฮาเป็นตาหักก็คือกัน ไปคิดพ้อหน้าคือกัน แล้วก็ปรุงแต่งในความห่วงความอาลัยความนั่นนี่หลายอย่างวาดภาพอนาคตให้เขาไปเนี่ยเจ้าของไปเกิดแต่ได้นั่นนะ เออถ้าเขาบ่เป็นไปดังใจที่เจ้าของวาดไว้เด้ รวดแล้วเนาะศูนย์ เอออย่าให้ความรักมาทำลายเจ้าของลงนรกเด้ เออความรักความปรารถนาหวังดีนี่เฮ็ดให้คนลงนรกก็มีเด้อสิบอกให้ ถ้าบ่ได้ดังใจกูมันสูนขึ้นโลดเลยเออ เข้าใจว่าล่ะคำว่าจังซี่ เออ นั่นแหละให้มองโลกนี้เป็นของว่างเปล่าบ่มีอิหยังน่าเอาบ่มีอิหยังน่าเป็น เกิดมาชาติใดก็ทุกข์ชาตินั้นแหละเกิดเป็นหยังก็สร้างทุกข์คือเก่า เห็นบ่พวกเจ้าว่า ให้แต่พ่อใหญ่ปลัดไปเกิดผู้เดียวโลด แล้วสิคลานขึ้นเป็นน้ำกกใหม่ ตกแก่ ตกแก่อยู่นั่นแหละ แล้วจะเกิดเป็นเศรษฐี มันมีนิทานนะจะบอกให้ แต่เจ้าก็คือว่าสองผัวเมียทุกข์ยาก อดข้าวมาได้เจ็ดแปดมื้อละ มาหาเศรษฐีอันนั้น <coughs> ถามว่ามาจากเมืองใด โอ้ยมาจากเมืองเวสาลีเกิดความแห้งแล้ง เอามากินข้าวก่อนเศรษฐีใจดีเอาข้าวให้กิน ไปเลี้ยวเห็นหมาซะก่อน พอจะเลี้ยวเห็นหมาป้าตัวขนาดหมายังได้กินเนยใส กูเป็นคนแท้ยังบ่เคยได้กินดีปานนี้ว่าเด้ เขาก็เอาข้าวมาทุปายาตได้กินดีก็หมาอีก ในข้าวมาทุปายาตมันสิมี นมแพะ ผสมกันกับน้ำข้าวกับข้าวโพดฝานใส่กันเอามาเคี่ยวเฮ็ดคือขนมปาดมันสิเป็นลายๆ จากว่าล่ะกินแล้วแซ่บนัวว่าซั่น บาดสิอิ่ม บ่บาดสิอิ่มเอามาเบิ่ง คือเป็นลายๆคือกับแก่ทนอ <laughs> จักว่าล่ะ คำว่าคือเป็นลายๆคือกับแก่ทนอเนี่ยจิตมันไปนึกเห็นกับแก่จักว่า แม่นบ่ล่ะคิดดีๆเด้อทุกคนเด้อ มันเร็วขนาดนั้นแหละความคิดเห็นบ่เออความคิดความจำความรู้สึกมันอยู่ในอันเดียวกันนั่นแหละในตัวจิตนั่นแหละ เออ มันสมบูรณ์แบบอยู่ในหันแล้ว คือเป็นลายๆคือกับแก่กันหรือว่า เออ อาหารมันบ่ย่อยจักบ่มันอึกเข้ามาเท่าหัวใจ ตายซ้ำไปเกิดเป็นกับแก่ไปเกิดแบบใด มันไปเห็นภาพกับแก่จักบ่ภาพมันอยู่ในจิตในจานี่ภาพมันอยู่ทางในนี่ อืม อะไรเป็นสั้น ที่แรกจิตแรกนั่นนึกอยากเป็นเศรษฐีอยู่อยากว่า เออแต่ว่ากินไปกินมามันคือไล่คือกับแก่แท้ว่าซั่นคำว่าความคิดนี่มีภาพบ่พวกเจ้าว่าเอา ไปจังซั่นเสื้อ ความคิดเนี่ยใจเนี่ย เออ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันมันรวมอยู่ในหันหมดแล้วทั้งมีทั้งภาพทั้งมีความรู้สึกพร้อมรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์สุขเกลียดโกรธยังก็แล้วแต่มีอยู่ในหันแล้ววิญญาณเป็นตัวรับรู้ไว้แล้วมันขังไว้แล้วอันความรู้สึกต่างๆที่มันมีไว้นั่นน่ะ เออวิญญาณแปลว่าผู้รับรู้นั่นแหละ จังว่าที่แรกอยากเป็นเศรษฐี ขนาดอาหารให้หมาก็ป้าตัวเนยใสแซ่บ เห็นบ่คนมันหิว คนมันหิว เพราะบัดนี้ได้กินข้าวมัทุปายาสเคี่ยวอย่างดีบัดนี้ ไล่ทำทายอยู่ กินไปกินไปกินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเออ ยังคำสุดท้ายนี่แหละเอ้าคือคือ เบื้องไล่ล่ะคือกับแก่เนาะว่าเด้ คำว่าเบื้องไล่ล่ะคือกับแก่นะภาพในจิตมันเกิดนะจะบอกให้ เออกินเข้าไปคือ อาหารมันบ่ย่อย มันดันเข้ามาปึ๊กใจขาดตายซ้ำ ไปเกิดอยู่ในไข่กับแก่ ธรรมดาบ่มันเห็นไล่ๆอันนั้นแล้ว แล้วจังว่าให้พ่อใหญ่ปลัดไปเป็นกับแก่ผู้เดียว ได้คิดได้ว่าสิได้เป็นเศรษฐี เออมันสิเป็นกับแก่ซะมากกว่านะ แต่จังได๋สิได้เป็นเศรษฐี รู้จักบ่ล่ะวิธีมัน ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ปลัดนั่น ปุญญาภิสังขาร บุญตกแต่งให้เป็นได้บ่ เออให้ทาน ช่วยเหลือคน เออมีหยังพ่อให้ทานได้ทานไปเลย ทานให้สัตว์มั่งทานให้คนทั่วไปมั่งพระมั่ง แล้วแต่แต่ก็มักช่วยเหลือคน เอื้อเฟื้อจุนเจือ เออสาธุเด้อขอบุญนี่ผู้ข้าได้เกิดเป็นเศรษฐีรู้จักบ่ล่ะ เออ นึกเอาผู้มันนั่นรวยๆเด้อ นึกเอาผู้มันรวยๆ ปุญญาภิสังขารบุญตกแต่งให้เป็นไปได้อันนี้ของจริงนะ ก็คือในอดีตนิทานที่เพิ่นเว้ามานั่นแหละ พระศรีวพระศรีวลีจังซี่เพิ่นก็รวยเพิ่นเป็นเศรษฐีก็เพราะว่าเพิ่นทานน้ำผึ้งเด้ล่ะ เพิ่นทานให้พระพุทธเจ้าเป็นประธานเด้พระสงฆ์สาวกแสนองค์เป็นบริวารนั่น บ่แม่นทานในศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมเฮาดอกทานมาแต่ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆพุ่น ที่เพิ่นมีสาวกหลายพุ่น แบบเป็นจังซั่น ขึ้นชื่อว่าเกิดชาติใดก็ตามขอความขอคำว่าไม่มีจงจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเถิดเนี่ย อธิษฐานต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์อีกมิตรพระอรหันต์เบิดอีก แล้วก็เป็นท่านที่ว่าทิสทานในศาสนาของพระพุทธเจ้า วิปัสสี ในศาสนาของพระพุทธเจ้าวิปัสสี พุทธเจ้าองค์นั้นเป็นวิริยะติกะอายุของศาสนาของคนแสนปีอายุของพระพุทธเจ้าแปดหมื่นปี พระสาวกของคนมี ในการตรัสรู้บรรลุธรรมครั้งแรก นับประมาณไม่ได้ ครั้งที่สองจังสิบแปดโกฏครั้งที่สามแปดโกฏ การแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ภิกษุมาประชุมกันโดยบ่ได้นัดหมายสามครั้ง ในศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์บ่คือกันดอก พระพุทธเจ้าเฮานั่นเพิ่นเร่งรัด เพิ่นเร่งรัดตัดใจมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเว้ายังขาดปุดๆไปเลย บ่มีความอะไรในใจพร้อมในการเว้า <coughs> ส่วนพระพุทธเจ้าองค์อื่นยังเอาอกเอาใจอยู่ได้ยังโออยู่ เออเอาจนเขาเห็นธรรม สละไปนั่นข่อยบ่ได้สนใจดอกข่อยศูนย์ด่าคนโลดเนาะ <laughs> บ่อดแมงดอกแม่นกูแม่โลดเดียว <laughs> เข้าใจกะสร้างบ่เข้าใจกะตาม มันละกิเลสให้กันบ่ได้ พุทธเจ้านี่สอนมาถึง สองพัน กว่าปีแล้วพระอริยะสงฆ์สาวกผู้เลิศโดยอรหันตเลิศก็มีเยอะแยะภาษายังกับเฮาเนาะ สายขี้หมูขี้หมาขี้ทูปูถังเว้ยเนาะ เอาพอเมื่อ
สาธุ